สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนิโคอีกครั้งนะคะ ในเกม Lost planet 2
We've been flying around for hours. No clue as to where we are or which direction to go. We've already used up all that thermal energy we snagged.
I'm gonna set this thing down.
You found a place to land?
There's some kind of abandoned settlement down there. We're running on fumes, so no one gets to vote on this.
อุ้ย
Someone's shooting at us!
เราโดนลอบยิง
Brace yourself! We're going down!
เครื่องบินจะตกแล้ว มันไม่จะ มันตกไปแล้ว โอเคค่ะ เราจะมาทำหน้าที่เป็น Survivor ที่ดี รอดกันสี่คน เฮ้ย เกินสี่ด้วยอ่ะ ดีใจสุดๆ อ้าว มี sniper เหรอ ปะโถเอ้ย เปลี่ยนปืนให้ทำไม
We're under attack. Find cover.
ก่อนจะไปยึดบ้าน อะชึบ
Don't be reckless. They can be anywhere.
วิ่ง เสาชิดหลัง เอาหลังชิดเสา นั่นแหละ ไม่เห็นแล้วหรอก มั้ง โห บ้านแต่ละหลัง โอ้โอ้โอ้ตุตะตุตะ อุ้ย อุ้ย ไปโดน sniper จากไหนอะ นั่นไง sniper อ่า มีเหมือนกัน มีเหมือนกัน เอ้ย โอ้โห ใจเย็นพี่น้อง มีอะไรค่อยๆคุยกัน โอ้โห มันโดดได้ด้วย แอบแอบย่องย่อง Splinter Cell เข้าไปหักคอ อะไรวะ ไปอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่หันตูดมาหันตูดมา โอ้ มันมี มันมี มันมีเครื่องของเล่นมันเยอะ เข้าไป แปะบนหุ่น ตุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บ อารมณ์ดี อารมณ์ดี ยังไง ของโจร แอบในบ้านได้นะเพื่อน วู้ วู้อะไรโดนหัว ยิงด้วยปืนธรรมดาเนี่ยแหละ มันที่สุด อุ้ยเลือดเลือดเลือดจ๋า ชาร์จแป๊บ ถ้าชาร์จเหมือนซูเปอร์ไซย่าเลย ไม่ โอ้ย ออกมาทีเดียว ไม่เอาแล้ว ไม่ห่วงของแล้ว กลับ กลับตัวกลับใจเป็นคนดี ชาร์จก่อน โอ้ เล่นอย่างนี้ใช่ไหมนาย ได้จัดให้ ไอ้ป้าเอ้ย หายไปไหนแล้ววะ ลุยมาเลยแล้วกัน เจอละ ยิงเข้าหัว สู้เหรอ สู้เหรอ ยอมแล้วจ้า ไอ้นี่นี่ ข้าจะฆ่าเจ้า สไนปง sniper อะไรไม่รู้เว้ย ไม่สน อ้าวเพื่อน sorry เอ้ย เจ็บโว้ย เจ็บ วู้ฮู้ เนี่ยเจอละ ยิงเขาเหรอ อืม sniper ก็ sniper สิ เฮ้ย หลบหลบหลบ ซิกแซกแล้วก็บอท เฮ้ย ใส่ชุดเทพก่อน เดินวิ่งสวนใครวะน่ะ มาเลย sniper บอยัน อะไรอะไร
Okay, now's our chance. We'll use that train to get the hell out of here.
เฮ้ย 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 ไม่ดีมั้ง โอ้โอ้ตัวอะไร อยู่ๆพี่ก็โผล่มา ตัวอะไรวะ เฮ้ย ตัวใหญ่มากเลยอะ ชื่ออะไรอะ ชื่ออะไรเนี่ย อ่านยากมากเลยอะ ชื่อ เอ็ม ซี เอ็ม ซี เป็น N อะไร Engine อะไรสักอย่างหรือเปล่า เฮ้ย ตัวอะไรอะ โคตรโหดเลยอะ ปล่อยลำแสงวิงวิงด้วยด้วยอะ มันมีคลื่นเห็นไหม คลื่นวิงวิง ต้องยิงที่ท้องมัน เจ็บไหมเนี่ย อารมณ์แบบไม่เจ็บเลย โอ้โอ้โหโอ้วิ่งได้แต่อย่าโดน ยิงที่หัว อ้าวหัวไม่โดน ยิงที่ โอ้ อง ชาร์จแป๊บ เวน เวนแล้วไง สวยแล้ว งานเข้าแล้ว เอดิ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 อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ตายได้ไง ขอเกิดไกลๆแล้วกัน อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ safe zone งงมากเลยอยู่ๆหัวระเบิด ในนี้มันมีอะไรให้เราสอยไหมเนี่ย ไม่มีด้วย สุดยอดไปเลยจอร์จี้ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้น อ่า เป็นไงล่ะ ประภาคาร กลัวไหมเนี่ย กลัวไหม <laughs> มาเลย ไม่กลัว โอ๊ย โอ๊ย อย่า อย่าปล่อยแสงนะ อะไรก็ได้ อย่าเป็นแสง โอ๊ย โอ๊ย ไอ้ ไอ้นี่ เก่งเกินไปแล้ว ไม่อยู่หรอก เอดิ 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 เอ้ย ตายแล้ว ตายได้ไงอะ โคตรงงกับตัวเองเลยอะ อยู่ที่ไหนก็ไม่ปลอดภัย หาให้ ไปตลาดมาซื้อน้อยนามาฝาก อย่าเข้าไปเพื่อน อย่าเข้า เอ็ม ซี เอ็ม ซี ชื่อนายแปลกมากเลย โอ้ โอ้ย โอ้ย นี่ขนาดไม่โดนตรงๆนะเนี่ย เกือบตาย อย่า อย่าวิ่งมาทางนี้ ยิงไส้แตก หัวแตก มันจะเห็นไหมเนี่ย โอ้ยแดก เอ็ม ซี อยู่ ไม่นะ ฉันต้องช่วยนาย ยิงพุงมัน เดินช้าเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปี นั่นไง นั่นแหละ ไอ้นี่มันโหดโคตรอ่ะ ไอ้โหด นี่คือชื่อของเจ้า มาตรงเนี้ยแหละ งงงงสับขาหลอก วิ่งเอง งงเอง เราไปหาที่มั่นก่อนที่มั่น อยู่ในนี้แล้วกันนะ คิดว่าไม่น่าเป็นไร เฮ้ย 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 ไม่ดีแล้ว ไปไหน แค่อะไรกันนะกันหนาวแวะ หัวได้ปะ ยิงตรงกระบาล เออ อยู่ไหนวะ จุดอ่อน เหมือนไอ้นั่นเนาะ ไอ้ไดโนเสาร์ที่มันพ่นพิษได้อะ แต่แค่มัน ตัวใหญ่กว่า อย่าเอาหางปิด ตีหัวอีก เป็นไงมึนมึน ดอก โอ้ตายตายตาย หลบไม่เคยจะพ้นเลย เอาใหม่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  เอ้ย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 ไม่นะ ไม่ตรงนี้ไม่มีคนอยู่นายคิดไปเอง นี่หันหน้ามาหาข้าสิ อีกแล้วเหรอ เกาะไว้เกาะไว้ safe zone ใช่ปะเดาเอานะเดาเอา คือ รอดใช่ไหม เยี่ยม เยี่ยมยุทธ ตายแล้วจ้า ชีวิตก็แค่โดนทำร้าย ไอ้นี่มันเก่งกว่าไอ้หนอนนี่นะเนี่ย หรืออาจจะเพราะว่าเราโดนมันกระทืบวิ่งขุด เอ้ยวิ่งขวิด ตรงหัวจำได้มันมีจุดอ่อน อีกแล้วเหรอ ไม่ ไม่ นั่นไงล่ะ โอ้ย อะไรกันนักกันหนา เพื่อนตายหมดแล้วเนี่ย แล้วเลือดดูดิ ดูเลือด สงสารกันบ้างไหม มาเลย มาดิ กล้าก็มา กล้าก็มา ไม่กลัวหรอก กลัวหรอกแต่ชาร์จอะไรไม่รู้ ขึ้นไว้ก่อน พวกนี้สู้แล้วง่าย โอ้ย จะปล่อยรังแสงโซนิกอะไรกันนักกันหนา จอสะเทือน ภาพไม่คมชัด ตาย ตายไปแล้วหนึ่ง เยี่ยมยุทธ ขอโล่แป๊บ คือไม่เหลือเลือดแล้ว บังไว้บัง บังฟูฟู บังจุกกู โอ้อันเบลเริ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะ อ่า เป็นไงล่ะ เอ้ยเอ้ย ไม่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  อ่า โดนได้ไงปะ ฆ่าตายนี่โลกจบนะเนี่ย ไม่ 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 อย่าทำฉัน อย่า อย่าทำฉันเลย ฉันเป็นคนบอบบางคนหนึ่ง ที่หลวมตัวเข้ามาในวัฏจักรนี้ โคตรดี ปีนอยู่ไม่ไรเนาะ เออ ดีดี ใช้บันได ใช้บันไดให้เป็นประโยชน์ ยิงหัวมัน ยิงหัวมัน ออกมาแจก ขนมนมเนย จบแล้วจ้า <laughs> กว่าจะตาย โคตรอึด ถึกและบึกบึน
Time to get out of here! Get on the train!
โอ้ย เกือบตาย เหลือรอดกันสองหน่อ ไม่คือจะบอกว่ามันยากจริงเพราะแบบ มันโดนคลื่นลำแสงแล้วตาย คือไม่เคยมีปัญหากับอย่างอื่นเลยนะ มีปัญหากับไอ้ลำแสง beam laser beam อย่างเดียวเลย เทคนิคคือมาปุ๊บ ฆ่า sniper หมด เข้าไปอยู่ในรถไฟ จบ คงจะได้แค่ A แหละ เฮ้ย ได้ S ด้วยอ่ะ เทปล่าขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe กันด้วยนะคะ